มีมันแม่นอยู่บ่พี่น้องฮะนะ โอ้โห นี่เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว
เป็นเมนูโปรดมากๆอีกเมนูหนึ่งห้อยบักบวบที่มันแก่กำลังเป็นในจั่งซี้จ้าพี่น้องบักบวบจั่งซี้ยามเราแกงแล้วซดโอ้ยยำแตกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ
หัวปลาคอครับ
กินกะเพราแล้วบ่ผ่าหัวเด้อจ้ะ
ปลาดุกนาครับผม
ไปตำบักหุ่งเหิ่มแบบบ้านบ้าน แบบสูตรลงท่งเด้อเนี่ย มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่มาตอนนี้บ่ได้ซดร้อนร้อนได้
แกง
สูตรศาสตร์มันสิได้อดบ่ได้เด่น
แกงปลาเสื้อเห็ดขาวนี่โอ้สุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ยเออ
อืมกินคำใดแซ่บคำนั้นแหมมันบ่เค็มบ่จางมันกลม
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้พ่อน้อยซอยเดิมออกมาหน้าครับพี่น้อง ซื้อเบ็ดไว้สิบห้าหลังครับพี่น้องมาเลาะยามเบ็ดเบิ่งก่อน มาเด้อพี่น้องมายามเบ็ดนำเดียวนะครับซื้อเบ็ดเหยื่อปลาเข็งไว้อยู่หนองสองห้องสามหลัง และก็อยู่น้ำยังอีก สิบสองหลังบ่ครับพี่น้อง จังท่าไปรุ่นน้ำเดียวนะครับ ซื้อไว้หนอง ทางเทิงนี้หลังนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งครับ ไก่เติบอยู่ มีได้ออกมาหน้าตะลายมือครับพี่น้อง พอดีได้ปลาเข็งน้อยมามาเสือเบ็ดลองเบิ่งกันนะสนะ อาจักมาละท่านกินจักมีดอกครับมีท่านฮอดฤดูกาลท่านฮอดยามมันปะเลย ต้องให้มันสีหนาวๆจังหน่อยครับพี่น้อง พะเหลือพี่น้อง ขั้นเบ็ดเปิดคือติงหยุดหยุดอยู่เด้ หากคือติงมีแห้ง มันยังบังป่าอยู่ครับพี่น้องเอาไปเบิ่งนั่นเดียว มีมันแม่นอยู่บ่พี่น้องฮะนะ หัวถืออยู่ได้พี่น้องปลาขอครับ ปลาขอกินปลาเข็ง เอาเนื้อปลาเข็งน้อยมาซื้อครับ โอ้โห มือน ถืออยู่ครับ หาโตมีใหญ่ปะเลยปลาคอพองงามๆเนี่ยลุยลุย ว่ามันปลาตองกายแล้วมันล้ำเพื่อสนอ ติดปลาคอครับพี่น้องเออดีคือเดียวว่ะ ขันเวทแหนงไม่ไผ่ครับพี่น้อง โอ้ โห ขันเวทเงาครับพี่น้องชอบละทอดโอวิทปลาหญ้าพุดะ โอ้ ห้องคือทางหลังพี่น้อง <laughs> ขันเบ็ดยาวประมาณสองเมตรกว่า ปลาค่อนน้อยพองามๆเลยนะครับพี่น้อง โตพอดีป่น นี่เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วปลาคอหนองสองห้อง ขางามไหมพี่น้องเอ้ย เป็นถึงโคกได้ละบาน เนี่ยดินเด้อละลุด ว่าแม่นละมีได้แนวถือเสียแล้วหลังนึงก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเดียวนี่แหละครับ หลังนี้คือละมีคือ เบิ่งหลังนี้ก่อนพี่น้อง หลังนี้มีถือครับเห็นตะคันกุ้งดงอยู่ เดี๋ยวปลดเอาปลาตัวนี้ก่อนนี่ปลาพอดีปนตัวนี้พี่น้องเนี่ย พองามๆ ปลาคอน้อยครับ อยู่หนองสองห้องสามหลังถือปลาคอน้อยตัวเดียวละครับพี่น้อง คันเบ็ดพอน้อยครับ เอาแหนงไม้ไผ่มาเอ็ดครับ อัน เหลาอัน เป็นขั้นงามๆกับมอดกินมดครับพี่น้องก็เลยตัดเอาแหนงมาเอ็ดเหมือนกันนะสนะ บัดนี้มายามอยู่น้ำยั่งครับพี่น้อง หาท่าลงก่อน เป็นอะไรเนาะอยู่น้ำยั่งคือบ่เนาะ คือมีติงจักหลางละพี่น้อง มาหูมานมาหูดิ่งกัน อยู่ต่อฟังนาพอน้อยพังลงน้ำยั่งมาได้พี่น้องพี่น้อง น้ำมาแต่ละรอบนี่โอ้เสียหายมันธรรมดาเลยครับพี่น้องมันพัง โอ้เหงื่อมันห้องยาพี่น้องตายแก่แด่อยู่ อ๋อมีคือครับพี่น้อง หลังนั้นก็มีคือเด้อนะ เข้าเบ็ดปิวแวนแวนอยู่ มีท่านถือจักโตอยู่ครับพี่น้องน้ำยังยามมา แปดเก้าหลังล่ะ แต่ว่าเข้าเบ็ดหาดหลังนึงครับพี่น้องเห็นไหมตายทีอีร้อยหาดเสย หาดจำเบ็ดเลย คันคันเบ็ดมีจริงครับมีได้ความหวังแล้วครับพี่น้องมีสมอยอยู่ ส่งแล้วมีคือแล้วครับพี่น้อง เมดซิดละมันนี่ได้ปลาคอน้อยตัวเดียว พอได้ปน มาว่าจะเปิดมา
เสียงเป็นแบบว่า
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ เพิ่นไอ้สำลีเพิ่นกำลังแข่งสวรรค์
ตามเสือหมอบด้วย
ไม้ไผ่อันลืมๆไปเลย นะ มีห่อกระจอดได้หน่อย ตอนนี้กำลังกัน
ประตู
ตั้งวงกบ
ตั้งวงกบตั้งเงินประตูซิงค์นั่นแหละครับเขาห้องประตูซิงค์มันบ่ไอ้ ตู้ซิงค์
เออ เออตู้ซิ่งอันนั้น
เอออันนี้ประตูประตูเฮาเฮือนโคครับนี่นะ
ที่
ทางนี้เป็นประตูซิงค์นี่ไอ้ต่อยเรายืนจับไว้อยู่เด่นมีแม่นว่าตั้งไว้ซื่อๆเด้
พ่อครับหม้องนี้เราสิแอ้มเป็นแบบใดนี่ครับ
เป็น
แต้มขึ้นมาก็เป็นซิ่งอีแล้วก็ใส่ อัน
เสื้อละแนง
ไข่ตาแนง
ระบายอากาศลักษณะนั้นแหละ
อ๋อครับ
เออคือมีได้แอมทึบ แต่ว่าหากมองนี้เป็นเป็นซิงโป่ง เอาจะเอาไปเลยเอาเก็บไว้เตอตู้นี่ก็ได้
อื ม
เวลาเฮ็ดกับข้าวกับเลยก็ได้มองว่างสะดวกครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะบัดนี้ก็เราไปเฮ็ดโคปลาแกงสู่พี่น้องกินก่อนเด้อบัด
โอ้ ดีใจคักขนาดเด้อครับผม ได้ช่างสำริด ได้เฮียสำริดมาเฮ็ดให้ครับผม
ครับบ่ต้องห่วงครับ
ให้
จนกว่าสิจองตัวได้ครับ
สวัสดีครับโอ้ยบ่ใครว่างครับ
ให้เพิ่น ให้เพิ่นติดต่ออยู่บ่
จองขามปี
บ่บ่
<chuckles>
เมียงานหลาย
ก็เดี๋ยวว่าไอ้จะรับงานซะเนาะแล้วได้บอกเบอร์โทรเออ
ติดต่อ ติดต่อที่เพจรอนานการช่าง
<chuckles> รอ รอ รอเฮียสำริดนี่ประมาณปีหนึ่งครับผม นี่ครับ
ตัวสิตัวสิว่างตัวสิมา
ถึง ถึงคิวแล้วครับนี่ครับ
นานแค่ไหนก็รอ
คือพ่อน้อยบอกว่าจั่งใดก็รอครับ เพราะว่าพ่อน้อยเฮ็ดมานี่ก็คือคิดว่าช่างสำริดนี่เป็นช่างที่แบบรู้ใจครับผม
ตอนนี้
<chuckles> สามารถเฮ็ดได้ตามแบบว่าตามที่เราคิดอะนะครับ
เนาะ เจแอมวันมันต้องการจองขามฮอตปีเจ็ดหนึ่งเหรอ
<chuckles>
ไปไปไปครับ
หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องกำลังเฮ็ดอันหมากบวบค่ะ อันนี้หมากบวบไอ้โจเอามาฝาก เป็นหมากบวบรุ่นแบบแก่แล้ว แต่ว่าเวลาเราไปแกงแล้วมันเป็นเม็ดอันแบบบีบเม็ดมันออกมา มันหอมแซ่บแท้ๆจ้ะแกงใส่ปลาค่ะ ใส่เห็ดมัน
บ่ใส่หมอเนาะ
บ่ใส่หม้อจ้าสิใส่กระทะจั่งใดก็บ่ชนะมื้อนี้
เอามาใส่หมอเนาะ
นี่เด้พี่น้องปลากระไดอันปลาไปซื้ออันเหยื่อปลาเข็งน้ำย่างหนองสองห้องได้ตัวเดียวเห็นดิตัวน้อยๆนี่ได้ตัวนี้แหละครับพี่น้องนี่โอ้เนี่ยโอ้ดอกปลาดิน
เนี่ย
ได้ตัวเดียวนี่แหละไปซื้อเบ็ดเหยื่อปลาเข็ง
ปากเราคือบ่ออกเลยว่าฉันเฮ็ดไปจั่งใด
แต่ว่าอันนี้เป็นห้องพี่เคย
บ่ได้นอน
พี่เคยตาสมจิตนั่นละเพิ่นไปอันซื้อเบ็ดอันเหยื่ออันขีดหลังซาลอท้องไห้ท้องนาเพิ่นได้มาสองตัวปลาดุกตัวงามงามแต่พี่น้อง
ว่าที่ห้องนี่คือแย่งเลย
โอ้สูง
เอารุดละรุดทางหาดละเบ็ดโอ้ใครอยู่มันรุดนี่
ก็รู้ตนพอ
เบ็ดตรงน้อยๆยังได้เพิ่นซื้อ
อยู่อยู่ได้สิ่งนั้นแบบนี้เลย
ก็เลยละแกงเสื้อผักมาโบกครับพี่น้องมื้อนี้
ยังว่าเมื่อคืนบอก
เอาเดี๋ยวละเอ็ดโคปลาเสื้อหม้อก่อนครับพี่น้องแกงแซ่บๆ
เป็นเล็กน้อยพอเฮ็ดอันนี้เอาใหม่มาง้อยอันล้างถ้วยใส่กระดูก
ไปกับ บ่กินกับเราเลยบ่
ซิงแบบนี้
จักได้ขนม
ม่านละจักบาทนี่ครับ ทรายครับ
สาหร่ายก็ว่า
แบบนี้ม่านละจักบาทนี่ครับ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ
ป๊าด อันนี้สองพัน สองพันบ่ครับทราย
เอาก้อนกลัวดิสิ
อันละสองพันห้าสองพันหกเข้าไป
ป๊าด อันนี้ก็หมื่นกว่าเลยตั่วนี่ครับนี่
เออแพงดิ
โอ้
เฮ็ดให้พอยังว่าพอบ่รู้จักสิ่ง
เฮ็ดให้พ่อหรือเฮ็ดให้เจ้าของน้อ เอาพ่อมาอ้างนี่
เอาความอ่าน
บ่เมฆ
สิเป็นของลูกบ่
ฝากไปในคลิปนี้เด้อเมฆนี่มันทีเฮียนเธอเนี่ยฉันเฮ็ดให้อยู่เดี๋ยวนี้คิดสิออกเงินซอยบ่เนี่ย
<chuckles> เอา
บ่นะคะเฮ็ดให้พ่อให้แม่ แต่ว่าคืออ่าเฮือนนี่คือแบบว่าใช้แบ่งโฉนดไว้เป็นสองอันแล้วนี่คือของน้อง
ครับ
ถ้าน้องบ่เอาเอื้อยก็เอาไง
นี
แล้วก็ก็สิเป็นของมะลิลูกสาวเดียวมูลขอนมาเด้อไผสิเป็นลูกเขย
่ <chuckles> ต้อง ต้องตกลงกันให้ อั่น แน่นอนนะครับผม
แม่นค่ะคือสาเหตุแบ่งตอนที่ว่าอันพอดีมันมีการเฮ็ดที่ดินแชร์นะแม่ค่ะ
ครับ ๆ ๆ
ทรายก็แบ่งเป็นสองโฉนดเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ของทรายฮอดไสเกาะครับ
นี่ค่ะฮอดเขตอันอันเถียงนาเถียงเลยค่ะ อันนี้ทรายก็ให้น้องหมด
<chuckles> ไอ้
บ่เอามูลแม่เด้อเดี๋ยวนี้
พ่อน้อยกับแม่ปางก็แบ่งเรียบร้อยแล้วครับผม พ่อรุ่นกับแม่ตู้เป็นจั่งใดน้อ
<laughs> พาดพิงไปฮอดพู้น
<laughs>
อืม
มื้อนี้ชายสิเป็นเชฟครับผม
มันมันแข็งดุนี่เด้ อันนี้เลยบ่แข็งเด้คันลวกเลย
มาค่ะ เป็นเมนูโปรด
มันแข็งกระดูกมัน
มากๆอีกเมนูหนึ่ง
เออมันนอนเรื่องมัน
นี่ครับ
แต่ว่าโค้งนิ้วคู่นิ้วนะก็
รองจากแกงผักบยอดผักบวบ
รัดทั้งสองยามสามยามประมาณสองแผ่น
คือแกงปลาเนี่ยค่ะผักไอ้
สามแผ่น
หน่วยบักบวบที่มันแก่กำลังเป็นในจั่งซี้จ้าพี่น้อง
บ่แล้วเฮ็ดสิบสิบกับสามแผ่นสี่แผ่นหมดแล้วเอาโง่มาเลย
แกงปลาใส่ผักกะแยงนี่อู้สุดยอดเลย
ตั้งจังมาดิ
แต่ว่ามื้อนี้ทีมงาน
บ่ตั้ง เอาเพ่งอีกก็ได้เอาเพ่งอีกนี่โง่ไปมันก็ได้หลาย
ส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยมักผักกะแยง ทรายก็เลยจะบ่ได้ใส่เด้อจ้า
พ่อน้อยว่าคันเป็น
ไม่
ผู้ไทยเพิ่นบ่ค่อยกินผักคะแยงครับผม
อืม เพิ่นอาจจะบ่มักกลิ่นมัน
สี่ห้า
ครับ
แต่ทรายนี่แบบได้ ได้ทุกเมนู
ปล่อยออก แต้มปาดกิโล
โอ้ เสียวคมมีดถูกครกเด้
บ่ต้องเสียวจ้ะ
โอ้ยเนาะ
เออเดี๋ยวไปเมื่อหน้าก่อนเก็บมาเริ่มมาผ่า
บ่เก็บมาให้เลยมาเว้าสู่ฟัง
อยู่สวนลุงโกนั่นแหล้วหักไป
ไอ้ก่อนมันก็บ่ขาดเนี่ย
ของเคลียร์ใหม่คุณลุงเลย
เจ้าของอยู่แท้
ถูกแล้ว
หม้อไปเลย
รถปากมันแหละ
เห็ดใส่ก่อนปลาไปเลยจ้ะพี่น้อง ให้มันเป็นแกงน้ำเห็ดออกพร้อม
ตอน
เห็ดจะได้สุกพันเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวสิเบื่อเห็ด
คันเบ็ดคือตุ่มแท้สนุกมันดึงอันมองมองคันเบ็ดนั่นขี้ตมทางจนตึงหมด
ปรุงรสค่ะ เกลือค่ะ ผงชูรสค่ะ
อืม
น้ำปลาหนึ่งจอก
ที่หน่อยเนี่ย
อืม
ก็เอิ้นอยู่ว่าป่า
น้ำปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพ่อน้อยซอยเดิมเด้อจ้า
แล้วก็บ่มีคนลงไปลักหรอกเพราะ
ผู้ใดบ่ทันมีไว้ติดเรือนติดซานฟ้าวมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
ปลาโดนี่
แต่ว่าอันนี้มันเป็นปลารวมหลายชนิดค่ะ
นี่
แบบว่า
เออ
เราเลือกออกจากปลาสร้อยนะ พี่น้องสั่งปลาสร้อยก็คือสิได้ปลาสร้อยล้วนเลยเด้อจ้ะ กระปุกละร้อยห้าบาทเท่านั้นจ้า ใส่แกงใส่อ่อมใส่ตำบักหุ่งตำแจ่วแซ่บทุกเมนู
ลงไปซ้ำไปลงเข้า
จ้า
มาจ้า
ต่อไปก็สิได้ใส่ครัวใหม่อยู่พรุน
อย่าเห็นหกเด้อจ้า
เฒ่าแม่ตกลงกับเฒ่าแม่แล้วว่าบ่ว่าทรายสิเฮ็ดจั่งใดเฒ่าแม่ต้องเต็มใจทำความสะอาด
เอ้า คือว่าจั่งซั้นครับ
เพราะว่าทรายเฮ็ดครัวงามให้แล้วทรายสิเป็นคนเฮ็ดกับข้าวแม่อยากกินหยังทรายเฮ็ดให้หมดแต่ว่า แม่ทำความสะอาด
<laughs> ปกติยามชายเฮ็ดกับข้าวครับผม ชายจะบ่ค่อยเมี้ยนหม้องนี้ปานใดครับ
เมี้ยนอยู่แต่ว่าต้อง
แล้วก็ยายปางก็สิมาจ่มให้ตลอดครับผม
มันเมี้ยนแล้วมันบ่ทันใจแม่แหม แบบซั่วทรายสิเก็บแล้วทุกอย่าง โอ๊ย
เอาอีตู้ได้หรอ
ได้ล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นแถมมาให้ แต่ว่าน้อยน้อยเอามาให้อีกนะ
ฮะ
แต่ว่ามันน้อยเอามาให้อีกจักหน่อยแหน่
เราไป
มีปลาจักตัวไอ้ต้อม
ปลาเสือก็เด้อครับพี่น้องบัดนี้หม้อฟดเลย แกงปลาเสือมาโบกแซ่บๆมื้อนี้โอ้แต่ละคักว่ะถึงปลาดุกปลาคออื้อมา ไปการเลย
ก็จะหน่อยอยู่นี่
มื้อนี้สิตำบักหุ่งเหิ่มแบบบ้านบ้านใส่บักกอก
นี่หน่อยนี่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  นี่
เผ็ดเผ็ด
นี่ว่าข้าง
สิบ่ล้นครกบ่อ้ายตำ
นี่แหละครับไส้
บ่เห็น
ของแท้
เต็มปากเต็มคำเต็มครกครับผม
ก็พอมาท่าชิม มาท่ายุบ
ตำหุ่งเด้อคือเป็นแซ่บ
อือ แบบสูตรลงท่งเด้อเนี่ย
นี่แหละที่ตำอยู่เถียงนาแล้วก็มันโอ้ลืมได้ผักจะแยงมานำ กับตำหุ่งอย่างละหอม
ผ่านแก้ใน อืมดอกเป็นจั่งซี้
ซิมกันได้อพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังคือบ่ยุบ
อันเมื่อไปเก็ดโคปลาแล้วมันแห้วปลาถือเป็นบาดบาดบาดมันละแซ่บ มาแซ่บๆเดี๋ยวได้อพี่น้อง
แนวลือ
พอดีละมีต้องเสิร์ฟเลยอีก เผ็ดก็ได้ใจพอดีเลย
มันต้องจั่งซี้
อืม
อ้ายลวกแขน อัน แกงปลาหม้อหนึ่งเฮ็ดอยู่สองคน เข้ากันคักจ้ากับตำบักหุ่งทรายเข้ากันคักบัดนี้ ใส่ผักอีตู่ตามลงไปเลยจ้า นี่พี่น้องในบักบวบจั่งซี้ยามเราแกงแล้วซดโอ้ย ยำแตกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ คัก
มื้อนี้นี่เราเฮ็ดเอาใจทีมงานจักหน่อย
กินซี้นมาหลายมื้อ <laughs> จัดไป
ครับผม อ๋อหอมผักอีตู่ห่วยๆครับไส้ครับ หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย
มันมาใส่ตักให้เบิ่ง
โอ้ยหัวปลาค่อครับ
สูตรพอแล้วบ่ผ่าหัวเด้อจ้ะ
นี่ก็ปลาดุกนาครับผม
ปาดก็บ่ขาดออกจากกันเดะบัด
อลังการงานสร้าง โอ้ หัวปลาค่อไหมครับผม
เสิร์ฟหัวปลาไปก่อน
หัวปลา หัวปลา
เสิร์ฟหัวปลา เสิร์ฟปลาดุก เสิร์ฟตอนปลาช่อน
อืม
พูดแมงวันตอมบักหุ่งซะ
แมงฮ้นก็หลายพี่น้องเอ้ย คันมื้อเลยแดดฮ้อนแน่ก็แมงฮ้น
ตาแซ่บแต่เดี๋ยวหาถ้วย
อันนี้นี่กฐินน้อยตักไว้ท่ายายปางครับผม
ก็
เฒ่าแม่เลา
ข้อยกำลังเบิ่งอยู่ว่าปลาอิหยัง
รองท้องไปแล้วล่ะแล้วเลาก็ไปนอนกลางวันกับมะลิแล้ว
<chuckles> ตากแอร์เย็นเจี๊ยบ ๆ
มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่มาตอนนี้บ่ได้ซดร้อนร้อนได้
เดี๋ยวแกะส้มโง่กันเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่
แฮงอยากนั่งข้างก้น อ้ายนั่งทางนั่น
ตะแคนเสาเงาดี แต่ว่าอันนี้เก็บไว้ตู้เย็นแล้วเด้อพี่น้อง
มา มานั่งทางนี้เจ้าก็มาทางนี้
เพราะมันส้มพอดีกินแล้วเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นเลย
อยากอยู่น้ำก้นก็เลยบ่ได้อยู่บ่บ่ให้อยู่
มันมีหอหนึ่งแล้วใส่เห็ด
ความส้มมันจะมีขยับง่าย
ใส่บีมันแล้วมันก็เลยสิเป็นขาดแบบนั้น
บ่
หอมเนาะครับพ่อครับ
ใส่ร้อยบิแล้วบ่ห่อหนึ่งห่อเลยเนาะ
เออระวัง มีป้อนลูกใช้
โอ้แล้วแม่นห่อนี้ละเป็นหอยสีแหว่งๆ
อ๋อห่อนี้
<laughs> ร้อยสิบตัวเนี่ย
สมตอนมันบ่
ได้ละมันมีอรรถรสมีสีสันน่ากินไป
อรรถรส
เอาจังได้หมาง
เออแม่นตัวละสองโลข่อยก็ว่าอยากปลาบ่ปลาเนาะเออวันนี้เราก็ยังมากินน้ำกันมากินโอ้คัก
ถ้าพอถือคนถือคนยกหัวออกไปเลยเห็น
จะมีได้ว่า
เอาก็นั่งเบิ่ง
โอ้ยมาเด้อครับพี่น้อง
มาแล้วบ่เอาแล้วบ่
เอฟซีทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อบานเนี่ย
เฮ้ย อ่ะสวัสดีครับเด้อมากินข้าวเที่ยงเด้อครับมาพอหน่อยเอามีสมตอนบ่
ซึ่ง อันนี้ส้มตอนเด้ออันนี้ส้มฟักมีสองส้ม
สมตอน อันนี้บ่ได้อันอันนี้บ่ได้ยำนี่ยำต้องน้อยบ่
อันนี้แกงป่าเนี่ยแกงปลาเสื่อมมะฮุง จะลองแกงปลาเด้อก่อน
คุณลุงอย่าลืมซิมตำบักหุ่งใส่
เอ้ยบ่ต้องหวนบ่ต้องหวน
คาร่ำ
รักตำหุง
มันมัน สีมันสูดฉาดมันสิอดบ่ได้เด้
แกง
ใช่
นี่
แกงปลาเสื้อเฮ็ดขาวนี่โอ้สุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ย
คนบ่ได้มาเด้ โอ้ยเราไปแสวงบุญตัวมื้อนี้
น้องก้อยเดี๋ยวค่ะ
ตำเฮิมมักคือหยังเด้สภาพน้อยๆก็มักตำเฮิม
ปล่อยยังละมา ยายโอ้ยไปแสวงบุญ
โอ้ยแมงฮวนนี่จับหอนมือ
มีกุ้งมีกุ้งเทกุ้งลงใส่เนาะมันแสบตามันเต้นลงเด้งๆออก
ซื้อหยังบ่ซื้อซื้อโอ้ย พอเราเอิ้นยากเลยเดี๋ยวข้อยสิเอิ้นยามใด้ก็ลืมยาม
โอ ย
บ่นะ
นั้นโลด
ชิมบักฮุง
สิเอิ้นซื้อแล้วน่ะ
เสียมให้แหน่
คุณแม่ก็นำมานี่
โอ้ยมาเด้อโอ้ยเอ้ย
เออ
อ่าตัวพูดตอนไงจังเนาะสิเขียน
ฮ้อนพี่น้อง
นะครับตำบักหุ่งน้ำกันครับมื้อนี้
ตั้มหน่อย
ฮะ
ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
อ่ะ
ห้องน้องโอ้ยแน่
อื ม แต่พวกเรา
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้า
ห้องน้องโอ้ยแน่มื้อนี้
แต่ทีนี้ก็มาก็ตรงพอดีครับมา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 ก็มือเดียว
น้องโอ้ยบ่อยู่
มาเด้อครับ
ต้ม
เย็นซ้ำ
เย็นไว้แท้
ต้มมาม
มาเด้อบัดนี้ซิม
มันก็น่ะ
เดี๋ยวเป่าด้วยค่ะแซน
ส้มตอนเอาไอ้ลองก่อนเลย
อันนี้อันนี้ฟากหรือตอนอันนี้บ่
อันอันนี้ฟักไก่
ตอนหอน
ฟากผม
อันอันส้มตอนอยู่พี่
ลุงสอนอยู่ในในของขวดเลย
คาร่ำผมผมผมกินตอนนี่ดอกมันยังไม่ยำ
เออ
อืมแซ่บอยู่อันนี้กินได้อยู่
โอ้ ครับครับครับ
นี่แม่นเฮ็ดวัยรุ่นแบบ
อืมรสชาติคือเก่า
เออกินเลยกินเลยนี่ดิ
คือเต้าบ่
กินอยู่
กินคำใดแซ่บคำนั้นเนี่ยมันบ่เข้มบ่จางมันสมพอดีพอดีสมพอดีพอดีพอดี
แสดงแสดงว่าพอดีเนาะ ใส่สำลีแล้วว่าพอดี
แห้งมันสม พอดี มันเข้มผมก็ว่าเข้มดอกผมบ่มีมันยาเลยบอกตรงๆอันนี้มันแซ่บไหม
ใส่ลูกโดดจังเลยก่อน
แซ่บบ่
อืม
แซ่บเนาะผมจะว่างเลย
แซ่บพี่น้องเลย
แตง ต้องกินช่วงมันเนาะ
นี่ล่ะนั่นลูกกบมันแซ่บอยู่บ่แล้ว ฮะ
แต่ลุงคนโปรด
ออกความเจนได้ไหม
อืม
แซ่บบ่แซ่บก็ว่ามา
น้องมาแซ่บ
เนี่ยแซ่บด้วยกันเนาะ ก็มีแน่ใจด้วยว่าไงตำบ่พูเฮิมเลย
เข้ากันดีมากเลยค่ะตำบักหุ่งกับแกงป่า
นั่น
คือกินข้าวอยู่ท้องเนาะ
ตำหงเฮิมมักยังก็
ตำมะฮงแกงปลาคือผักหมูโพกินผักหมูโพ
ไปบุญเนี่ยเรียกมันไปตองกล้วยที่นี่เขาเจ้าตำขายแล้วเขา ที่ไปตองกล้วยปันกันเลี้ยเลี้ยมันแซ่บหอมมาหอมมองเทียม ยุ่มไปได้หน่อยกินกินแล้วก็แทบคือจะวายเขาจะวานบ่ เราค่อยเรียกว่าใบตองน้ำบุญนะ โอ้ย ไอ้บุญนี่หอมตำหุ้ย ถ้ากันยันกันได้ตำหุ้ไอ้ยันยันกันทำทาตีกัน
เออ
ขายใช้ใบตองกรุงนั่น
เคยเล่แต่อันตอนเป็นเด็กน้อยนักเรียนนั่นเพิ่นเอ็ดเป็น
ตะเกาเนาะ ข่อยเคยไป
จะโหลยแล้วก็ขายพัดนี่ไหม
โอ้ยจุ๋ย อันนี้
เออมันหาดกระท้อนกระแทนติดได้เนาะเฮาไปยิบกะ
โอ้ย
มีพ่อละยิบได้หมดก็
เลี่ยเลยเลย
แลบเลยนะ
แม่น
จะว่าไก่โพดต้องไปห่อใบตองถุง
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับมื้อนี้แกงปลา เสื้อกับหมอโบกเทิงเฮ็ด
ต้มตอนต้มฟักตำมงตำมงหุ้งเฮิม
เฮ็ดขาวนะครับพี่น้อง เออ
ต้มมากจังไหนหั่นแหละ
มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง
ต้มปลาข้อใหญ่
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับโอ้ยขึ้นหอดเพิ่นเนาะให้เพิ่นไปกินน้ำเด้เนาะ
เออยามเพิ่นได้โอกาสเพิ่นก็เลยมากินน้ำอยู่ละ